พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัย ท่านเข้า มาดูใน YouTube แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลย ทีเดียวนะครับ วันนี้ ก็จะมีม็อบ อีกแล้วนะครับดีนะที่เป็นวันอาทิตย์ ม็อบก็คงจะ ไม่อยากจะรบกวนผู้ใช้รถใช้ถนน กันมาก เลยมาจัดกันวันอาทิตย์นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ก็ต้องไปทำงาน แล้วก็ต้องใช้ชีวิต บน ถนนครับ ก็เดือดร้อนกันเป็นแถวเดือดร้อนกันระเนระนาดเลยทีเดียว และผมก็คิดว่า คนที่ขับรถผ่านไปทางนั้นแล้วรถติด เขาจะแช่งชักหักกระดูกม็อบนะครับ เขาจะไม่สนใจหรอกครับว่าจะเรียกร้องอะไร เพราะรถติด ไปถึง จุดนัดหมาย ช้าไม่ตรงเวลา บางครั้งต้องเสียนัด ต้องเสียงาน เสียหลายต่อหลายอย่าง เพราะว่าเขาไม่ได้รู้หรอกครับว่า จะมีม็อบวันไหนตรงไหนที่ไหนเพราะบางคนก็ไม่ได้สนใจการเมือง ถึงสนใจ ก็อาจจะไม่ได้รับรู้ รับฟัง เผอิญหลุดไปตรงนั้น ก็ซวยกันไป ก็จะเป็นคาร์ม็อบครับ วันนี้แหละครับ เวลา 14 นาฬิกา จะเป็นการรวมตัวกันที่บริเวณ BTS หมอชิต แล้วก็เคลื่อนตัวไปยังที่ทำการพรรคภูมิใจไทย ไอ้พื้นที่ที่เคลื่อนตัวนะมันเป็นพื้นที่ที่การจราจรหนาแน่น ไม่ต้องมีม็อบรถมันก็ติดอยู่แล้วแม้จะเป็นวันอาทิตย์ก็ตาม เส้นทางก็คือ BTS หมอชิต แล้วก็ จะไปที่พรรคภูมิใจไทยพรรคภูมิใจไทยก็อยู่ ไปทางกรมป่าไม้แยกรัช โยธินรัชดาภิเษกอโศกแล้วก็เป็นถนนเพชรบุรี นะครับ ก็จะเดินทางจากพรรคภูมิใจไทย ไปพรรคเพื่อไทยครับ ตำรวจก็ออกมาบอกให้ หลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางนะครับให้ไปใช้เส้นทางอื่น จริงๆแล้วบอกให้ม็อบไปใช้เส้นทางอื่นจะง่ายกว่าหรือเปล่า <laughs> นั่นคือคาร์ม็อบครับเพื่ออะไรครับ เพื่อแสดง สัญลักษณ์ว่า ไม่เห็นด้วย กับการที่พรรคเพื่อไทยไปรวมกับพรรคภูมิใจไทย จริงๆมันก็รวมกันไปแล้วนะ จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย จะม็อบกี่ม็อบจะกี่คาร์ม็อบมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร เพราะเขาไม่สนใจตอนนี้ก็ใกล้จะตั้งรัฐบาลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไป อันนั้นเรื่องของคาร์ม็อบ แล้วก็ยังมีอีกนะวันที่14พรุ่งนี้ก็จะเป็นแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม จะทำกิจการ ส่องไฟให้ทางประชาธิปไตย ก็จะเดินครับ อันนี้ใช้เดินนะอันนั้นคาร์ม็อบคือขับมอเตอร์ไซค์ขับรถอันนี้เดินจากแยกปทุมวันแยกราชประสงค์ เพื่อที่ส่องไฟให้ทางประชาธิปไตย หลังจากสรุปว่าฝ่ายประชาธิปไตย ได้รับชัยชนะแต่ตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็คือพรรคก้าวไกลนี่แหละครับ เนื่องด้วย เป็นกลยุทธ์ของเผด็จการซึ่งวางสวไว้เป็นจระเข้ขวางคลอง แล้วฝ่ายประชาธิปไตยก็ดันไปเห็นดีเห็นงามพร้อมผสมพันธุ์ก็คือพรรคเพื่อไทย และก็ทำให้ฝ่ายประชาธิปไตย หน้ามืดตามัว จนลืมสิ่ง เขาใช้คำว่าพวกมันทำไว้กับประชาชน ไม่ว่าจะเป็นช่วงสถานการณ์โควิด -19 หรือเหตุการณ์เรียกร้องประชาธิปไตยของพี่น้องคนเสื้อแดงที่แยกราชประสงค์ปี 2553 โดยเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลล้วนแล้วก็มาจากฝีมือเผด็จการและนักการเมืองที่รับใช้เผด็จการทั้งสิ้น นะ ก็จะรวมตัวกัน เดินจากแยกปทุมวันไปแยกราชประสงค์ในวันที่ 14 เวลา 17 นาฬิกา เพื่อที่จะส่องไฟให้ทางประชาธิปไตยครับ สรุปที่แน่ๆก็คือไอ้คนที่ใช้เส้นทางเนี่ยไอ้แยกราชประสงค์เนี่ยไอ้แยกปทุมวันไปแยกประสงค์เดือดร้อน เดือดร้อนเดือดร้อนจากอะไรเดือดร้อนจากการที่พรรคเพื่อไทยไปรวมกับฝ่ายเผด็จการ เขาว่างั้น แต่ถ้าผมมาถึงตรงนี้นะ จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเรื่อง ที่มันค้านสายตา ผมสักเท่าไหร่นะ เพราะจริงแล้วนักการเมืองมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ต้องการทำ อะไรก็ได้ทุกวิถีทางครับ เพื่อให้เป็นรัฐบาล เป็นนายกรัฐมนตรีได้ยิ่งดี เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อ ที่จะไม่อดอยากปากแห้ง เข้าใจไหม การเป็นสสนะไม่ว่าจะฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลก็ได้เงินเดือนเท่ากัน สิทธิประโยชน์เท่ากันหมด การได้เป็นรัฐมนตรีก็มีเงินเดือนเยอะขึ้นไปนิดนึง สิทธิประโยชน์ก็เหมือนเก่า สิ่งที่รัฐมนตรีได้ก็คือเวลาไปไหนก็มีคนยืนเข้าแถวรอรับ มีคนนอบน้อมพินอบพิเทา มีคนระดับปลัดกระทรวงระดับอธิบดี ระดับผู้ว่า มาหา มาสวามิภักดิ์ <coughs> นั่นแหละครับ แต่คงไม่ใช่เหตุปัจจัยสำคัญ ปัจจัยสำคัญคือโครงการแต่ละโครงการเป็นพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน การที่รัฐมนตรีจะเซ็นไปแต่ละที แล้วก็นายกรัฐมนตรีเซ็นไปแต่ละครั้ง ถ้าเกิดจะคอร์รัปชันนะ ใช้คำว่าถ้าเกิดจะคอร์รัปชัน มันจะได้เงินเยอะแยะมากมาย เพื่อที่จะเป็นทุน มาลงกองกลางวัดครึ่งกรรมการครึ่ง แล้วก็ใช้ในการซื้อเสียงในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ถ้าเกิดไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่ได้เป็นรัฐมนตรีก็จะไม่มีเงินกองกลางตรงนี้ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปก็ต้องใช้เงินส่วนตัว เพราะฉะนั้น เขาถึงต้องการที่จะเป็น นายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีเป็น พรรคที่ร่วมรัฐบาล แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพรรคเพื่อไทยดันไปให้สัญญา ประชาคมในการหาเสียงไว้ ว่าจะไม่รวมกับพรรคเหล่านี้ แต่ก็ไม่รักษาสัญญา มันก็เท่านั้นเอง ก็เป็นการที่เจริญรอยตาม พลเอกสุจินดาคราประยูรในการเสียสัตย์เพื่อชาติ แต่ก็น่าสงสาร เพราะว่าพลเอกสุจินดานั้นเกิดผิดยุค ถ้าเกิดยุคนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร จะเสียสัตย์เพื่อชาติตบัดสัตย์เพื่อชาติ ก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรเพราะม็อบก็เป็นม็อบ มีคนหลักพัน หลักร้อยหลักพัน ยังไม่เห็นว่าถึงหลักหมื่นเลย แต่สมัยของพลเอกสุจินดานั้นม็อบ หลักแสน ท่านก็เกิดผิดยุคนะท่านมาก่อนการท่านป่านนี้ท่านก็เป็นนายกรัฐมนตรีไปแบบสบายๆแล้ว ก็การมีม็อบแบบนี้มันก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับม็อบมันก็ถูกกฎหมาย ถ้าขออนุญาตถูกต้องใช้เครื่องเสียงขออนุญาตใช้ถนนอะไรก็ถูกต้อง ก็ไม่มีปัญหาเลยเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็สนับสนุนม็อบอยู่แล้ว แต่ รถมันติดครับ รถมันติดแม้จะใช้เวลาไม่นานก็ตาม เราทำไมไม่ไปอยู่ในสถานที่ที่เขาจัดให้เหมือนเราไปดูฟุตบอลเหมือนเราไปดูคอนเสิร์ต แล้วเราก็จัดเวทีมีลำโพงมีเครื่องเสียงไม่รู้ ว่าทางกทมเขามีให้ไหมจริงๆควรจะมีให้ เพราะ มีลำโพงมีเครื่องเสียงให้พวกเต้นอาราบิกแดนยังมีให้ได้เลย และยังมีงบประมาณสนับสนุนอาจารย์ ซึ่งมาสอนมาเป็นลีด อาราบิก เพราะฉะนั้นม็อบ ก็ควรจะมีเครื่องเสียงดีๆให้เขา ขออนุญาตใช้อย่างถูกต้อง เก็บค่าบำรุง500 1,000ก็ยังได้ แล้วก็ไปรวมตัวกันตรงนั้นแล้วก็แหกปากแล้วก็พูดจาปราศัย โจมตี สิ่งที่ไม่เห็นด้วย โจมตีพรรคเพื่อไทยโจมตีพรรคที่จะมาร่วมรัฐบาลจะส่อง ไฟให้ทางประชาธิปไตยก็ทำไป ในสมัยก่อนซึ่งผมตอนผมเป็นแกนนำม็อบจุดเทียนเรียกร้องประชาธิปไตยที่หัวรถไฟ ก็เป็นสถานที่ที่ไม่ได้เกะกะ ก็รวมตัวกันรถก็ยังวิ่งผ่านสัญจรไปได้ นะครับพวกนปช.ส่วนพวกกปปส.เขาไปรวมตัวกันที่หอนาฬิกาก็อยู่ใกล้ๆกันเขาก็อยู่ในบริเวณนั้น ก็ไม่ได้เดือดร้อนผู้ใช้รถใช้ถนน บางครั้งก็ไปจัดที่สวนชมน่านเป็นเวทีสวนชมน่าน ก็ทำอย่างนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่มี แต่ถ้าไปลงถนนไปเดินไปขยับไปคาม็อบไปอะไรมันมีปัญหา มันก็ถือไม่ยุติธรรมเพราะเราต้องการจะเรียกร้องประชาธิปไตยเราจะเรียกร้องต้องการเรียกร้องสิ่งที่ถูกต้องให้กับชาติบ้านเมืองแต่เราซะเอง ไปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไปทำให้ประชาชนเดือดร้อนผู้ใช้รถใช้ถนน มันก็ไม่โอเคหรือเปล่า นะครับ ผมย้อนกลับมาถึงพรรคเพื่อไทยคือพอดีไปสนยงสนยาไป ปราศัยไว้เท่านั้นเอง แต่ในมุมอีกมุมหนึ่งนะครับในการรวมสลายขั้วนะ มันก็เป็นผลดีนะ คือขั้ว ของพรรคการเมืองอ่ะมันต้องเป็นขั้วทางนโยบายอ่ะ แบบพรรคกลุ่มพรรคนี้ก็เป็นนโยบาย ที่จะ เป็นประชาธิปไตยจ๋าเป็นนโยบายที่ จะต้อง ปรับโครงสร้างของประเทศสมมติอย่างนั้นนะอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็น ไม่มีปรับโครงสร้างของประเทศก็จะทำเรียกร้อง ไม่มีการใช้แบบว่า ลดแจกแจกแถมจะเป็นนโยบายที่เป็นนโยบายใหญ่ๆอะไรทำนองนี้ครับเหมือนกับกลุ่มกรีนพีซกลุ่มที่เขาดูแล ธรรมชาติดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลพรรคแต่ละพรรคมันก็ต้องมีจุดขายของมันอย่างนี้ นึกออกป่ะ แล้วก็แบ่งเป็นสองขั้วสองข้าง พรรคใหญ่ๆนะสองข้างแต่ก่อนนั้นมันก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะ ถ้าเกิดมีพรรคไทยรักไทยมาก็เป็นรูปร่างแล้วกลุ่มพรรคไทยรักไทยกับกลุ่มพรรคประชาธิปัตย์ก็จะอยู่คนละขั้ว นโยบายก็จะไม่เหมือนกัน ทางพรรคไทยไทยก็จะไปประชานิยม ทางประชาธิปัตย์ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ประชาธิปไตยแบบของเขาทำนองเนี่ย ปุ๊บ มันก็เลือกอะ สมมติเราเลือกถ้าเกิดไม่มีการรัฐประหารเราเลือกพรรคไทยรักไทยได้มาถล่มทลายปุ๊บประชาธิปัตย์ก็เป็นฝ่ายค้านอีกสมัยหนึ่งไทยรักไทยยังทำดีอยู่ประชาชนก็เลือกมาประชาธิปัตย์ก็เป็นฝ่ายค้าน ปุ๊บอีกสมัยหนึ่งไทยรักไทยก็ยังดีอยู่ ก็เลือกมาประชาธิปัตย์ก็เป็นฝ่ายค้าน แต่มีสมัยหนึ่งโอ้ไทยรักไทยแย่แล้ว ไม่ได้เรื่องแล้วเขาก็จะหันมาเลือกประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ก็จะเป็นรัฐบาลแล้วก็โชว์ฝีไม้ลายมือไทยรักไทยก็จะเป็นฝ่ายค้าน มันก็เป็นแบบนี้ครับมีพรรคใหญ่ๆสองพรรคเท่านั้นเอง แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร จะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลเพราะเขาไม่ได้เข้าไปเพื่อที่จะคอร์รัปชัน จะเป็นฝ่ายไหนก็ได้ นั่นเอง นะ แล้วก็ มันก็เริ่มพัฒนาแล้วก็รัฐธรรมนูญก็กำหนดให้แม่งมีพรรคย่อยยิบยับยิบยับก็กลับไปอยู่วงจรเก่า มีพรรคเล็กมักน้อยอย่างตอนนี้ก็เช่นกันมีพรรคที่ได้เสียงเดียวอย่างเงี้ย โอ้ มัน ต้องกำหนดรัฐธรรมนูญเลยว่าถ้าเกิดว่าพรรคไหนได้ต่ำกว่า10 เสียงยุบพรรคเลย ให้ไปรวมตัวกับพรรคอื่นอะไรทำนองนี้มันจะได้เป็นพรรคใหญ่พรรคใหญ่นะ อ้าวแล้วตกลงคลิปนี้ผม มีความเห็นอย่างไรนะครับมาว่ามันก็ไม่ ก็เห็นด้วยนะครับในการที่จะมีม็อบ ในการที่จะแสดงสัญลักษณ์จะส่อง ไฟให้ประชาธิปไตยส่องทางให้หรือจะ แสดงความเห็นไม่เห็นด้วยกับการไปรวมกันจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้ ก็เห็นด้วย แต่ไม่เห็นด้วยกับวิธีการที่ต้องไปลงถนนไปทำให้รถติด ก็เท่านั้นเอง นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ นะครับผมก็มีหน้าที่นำเสนอ ยังไงก็ตามมาซื้อน้ำหอมผมหน่อยครับน้ำหอมสายมูเตลูยี่ห้อมนตาครับ ราคา590 บาทนะครับรวมค่าส่งด้วยพระพุทธชิราชรุ่น666 ปีทวีโชคก็ยังมีให้บูชาอยู่ นะครับถ้าใครจะสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลหรือสนับสนุนผม ก็โอนเงินเข้าบัญชี ได้ แต่ก็ติดต่อ3ช่องทางครับ ช่องทางแรกก็คือ ทาง Facebook นี่แหละครับช่องทางที่2ก็ทาง LINE แล้วก็ช่องทางที่3ก็ทางโทรศัพท์ครับ เบอร์ ID LINE กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน นะครับ ท่านที่ยังไม่ได้เข้าไปดูในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนลก็เข้าไปดูด้วยนะ ไปกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ไปกดแชร์ให้ผมด้วยกดกระดิ่งด้วยยิ่งดีครับ นี่ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามคลิปนี้จนจบขอท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน